เราจะตัดเพื่อทดสอบ เอ่อ เนื้อของอ้อย ยักษ์ ไม่ขาดซะงั้น อีกที อะไรเนี่ย ลงซะ ตัดนี้เลยเนาะตัดออกก่อนค่อยปอกนะ
อืม อืม
เราจะปอกดูกันเลย ดูหน้าตัดก่อน อันนี้นานแล้วนะอายุพูดถึงว่ามันเกินแล้ว ติดแล้งนานมากเรา เพิ่งจะมีโอกาสนี่แหละมัน เพิ่งจะมีลำใหม่ขึ้นเพราะว่า ปุ๋ยก็เพิ่งใส่ เหมือนลำไม่แก่แต่ว่าใจมันเป็นขาวๆก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ ทดสอบดูข้างใน เดี๋ยวเราจะ ชัดไหม ข้างในเหมือนจะมีรูเนี่ยเหมือนจะกลวง เดี๋ยวจะมาลองดูว่าถ้ารีดน้ำแล้ว ลำหนึ่งกิโลจะได้น้ำเยอะไหม แล้วความหวานเป็นยังไง ไอ้ยักษ์ธง